ครับ สวัสดีครับ มีพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ โทรเข้ามาสอบถามว่าที่ระยองมีสอนขับไหม มีครับ นี่ผมก็มาอยู่ที่สนามของระยอง สาขาระยองเรานะครับ ก็มีสอน JCB สอนแมคโคร แมคโครใหญ่ แมคโครเล็กเรามีหมดครับ ก็จะมีเทรนนิ่งอยู่นู่นด้วยคนหนึ่งอยู่ประจำสาขา ที่ผมซูมเข้าไปดูให้ดูก็เป็นสนามฝึกของแมคโครเล็กนะครับ แล้วก็เราก็วันนี้จะมาสอนวิธีขับ JCB หรือมาดูว่า JCB ทำงานยังไง
3 กิโลเมตร ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางออก
ทำงานแบบไหน
ไปทางถนนริมทางรถไฟ สันปากน้ำ
ก็ดูที่บริษัทก็มีรถเยอะนะครับ รถ JCB รถแมคโครใหญ่ก็จอดเต็มไปหมดเลย พี่ๆน้องๆคนไหนสนใจก็เข้ามาได้ครับ หรือคอมเมนต์เข้ามาได้ คอมเมนต์เข้ามาสอบถาม เราจะสอนทุกอย่างครับ พอ สอนเสร็จ ขับเป็นเราก็จะมีใบเซอร์ให้ด้วยนะครับ ที่บริษัทเรา ใครสนใจ โทรมาติดต่อสอบถามหรือคอมเมนต์เข้ามานะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวพาดูสนามต่อ นี่ก็เป็นสนามฝึกของแมคโครเล็กที่สาขาระยอง แล้วก็ไปนู่นนะครับ อีกที่หนึ่งก็นู่นเห็นแมคโครเล็กๆไหมครับ อยู่นู่นก็รอเปิดเข็มอยู่นู่นนะครับ ครับ ขอบคุณครับ